วยดีนี่
ถ้าหน่อไม้ออกแม่ก็จะมาเอาเนาะ
สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้เราพา
นี่
แม่มาดูป่า
พาแม่มาบุกป่า
โอ๊ยแม่ไม่ได้บุกนะ
ฮะ
นี่ไง ป่าเบียร์
แม่มาเอาหัวมันนะ
อันนี้ป่าป่า
ป่าเบียร์
ป่าเบียร์เนี่ย
แม่
อย่าเฉยออกเยอะ
แม่ ไปใส่แล้ววะแม่เห็นอะไรไหมนั่นน่ะขาวๆอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ
ผ้า
ไม่ใช่ผ้า แม่ดูที่ดีที่ใคร
ผ้า
แม่แม่จับหน่อยสิฮะจับหน่อยดิใช่ผ้าเหรอแม่จับดูสิ
ผ้าใคร
ใครอ่ะ แม่ว่าใครอะไอ้แม่มา
ใคร จะไปปลูกเขา
เดี๋ยวแม่ดูนะ ดูนะว่าใคร <laughs> ตีอุยนอนอยู่ แม่บอกว่ากองผ้า
ใครนี่
แม่ว่าใคร
ไอเพชรนะ
อะมานอนตรงนี้บ่
ฮะ
อืม
นอนโฉงบ่
อืม
เออ เออ
แม่นอนไม่ได้ดอกโฉง
เออ
แม่
เฮ้ยเป็ดน่ารักจังเลยเป็ดหลับ
แม่นอนไม่ได้ดอก อ้าวสองคนจะนอนได้ยังไงเดี๋ยวมันก็
ฮะ
ได้
คว้างไป
ฮะ
คว้างมา
สามคนยังนอนได้เลยแม่
ได้
นี่
สามคน
แม่มีมันบ่เนี่ยเอามันบ่นี่
แม่มันเผาไหมเนี่ย อร่อยนะหวานเนี่ย
มันอะไร
มันหวานมันมัน
มันญี่ปุ่น
อืม
ลองกินดูนี่ เอาแม่เอาของวางก่อนนั่งกินมันก่อน เดี๋ยวค่อยไป
มันตรงนี้บ่
เออไม่มันซื้อมา
นี่นี่
เอาเลย
ลองดูมันอร่อย
นัดกินเลย
เออ
บอจะให้แม่ลอง เดี๋ยวอุ่นเลยมันร้อน
ก็จับอันนี้บอกไปเลย
มันเย็น
แม่นแม่
ฮะ นี่ไงสะพานแม่
สะพานโบราณนะแม่นะ
สะพานโบราณ
สะพานเขาต้องไปตัดเอาอันนั้น
อืม เดี๋ยวต้องทำ
ไม่ต้องเอาเป็นตาอย่างนี้
ใช่ ต้องเอาใหม่แม่
เพราะว่าเอาไม้
บ่เฮ็ด
พี่เหี่ยวก็ไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
ไม่เอานี่เป็นตุ่มเป็นตาอย่างนี้กูจะล้มใส่
อืม
หนูก็ว่างั้นแหละแม่เอ้ย
ไม่เอาหรอก
เอาไม่นี่แหละ
เอาไม่แบบนี้
อืม
อืม เออ เอาไม้เรียบๆเนาะ
นี่ตัดเอาตรงนี้ก็ได้
นี่คือป่าของเรา เดินทางมาประมาณ
ขอบคุณนะคะ
ห้าสิบลี้
ฮะกิริ
ห้าสิบลี้
เออ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทีนี้ครับ กินมันเผาต่อไป แม่นั่งก่อนพักเหนื่อย
แม่จะกลับแล้ว
แม่แต่มันเนี่ยหวานหวานเนี่ยแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ลองกินมันนี่แล้วจะติดใจ
แม่ไม่ซีมหรอก
ซิมแม่ต้องซิม
แม่กูจะอีก เพราะว่าแม่เป็นอย่างนี้ถึงโรงพยาบาลปั๊บ
อืม อ
เหรอื
ม
วันนั้นก็
อ๋อ กิน
กินหมากมี่
อืม
หมักมี่
อะไรก็หกทุ่มก็
อืม
ไปเตางอยเลย
อืม
อ๋อหมักมี่มันแรงแม่ อันนี้มันมัน
ก็ มือมือกินกล้วยกับพี่ดำกล้วยอีกมามี่อีกก็ หมอตุ้ยก็หกทุ่มก็เอาแม่ไปเลย
อืม
แม่ดีดีนะหมอตุ้ยเขาก็ดูแลหมดเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
โทรศัพท์ไปก็หมอตุ้ย
อืม
เพราะว่าปวดท้องมันหมุนเนาะ
อืม
หมุนหมุน
โอ้ไฟหาสิเบิดละ
อาเจียน
จุไฟอะ
อาเจียนแล้วก็เอาไปเลย
ไปกินมันเนาะสิต้มน้ำกินกาแฟนี่
พอต้มแล้วสายแล้ว
ต้มแล้วเนาะ
อืมธรรมชาติ นี่แหละโฮมโต๊ะ
คนนี้อ้วนขึ้นเอิ้นเหมือนการ์ตุนละต่อไป เหมือนนัดเลย
อืม
เหมือนนัดเลย
น้องเป็นน้ำเสือได้ไหม
เหมือนการ์ตูนแม่บอก
อืม
เจ้าตายแล้วแม่บอกเจ้าเหมือนการ์ตูนเหมือนชินจังเลยเนาะแม่เนาะเหมือนไอ้ชินจังเนาะแม่เนาะยิ่งตัดผมทรงนี้แล้วยิ่งเหมือน
อืม
เนาะ
เนาะ
อืม
เนาะแม่เนาะ
มาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะ
โอเคทุกคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เออ เออ